ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ใช่ตอนนี้ช่วงนี้หายไปนานพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Slither ใช่ป่าวะ Slither Switter Switch อะไรก็แล้วแต่ .io นะครับ เราไป ตั้งชื่อมันก่อนเลย I am Olo ได้ป่าวะ ได้ เดี๋ยวนะ O โล <laughs> I am Olo มา เข้าเกมมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ ช่วงนี้คอมผมมันผิดปกติ ถ้าใครดูคลิป พี่สกิททีวีเนี่ย ก็จะรู้นะว่ามันเปลี่ยน skin ได้ วิ่งไปชนหิน เอาไหม เราจะมายุ่งกับใคร เนินไอ้นี่จะเอา ไอ้นี่จะเอา เอาเหรอ จะเอาเหรอ เอาเหรอ อะ What? เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ O อะ I am O อีเกือบ ไอ้เขียวมึงเกือบไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้เขียวตาย ไอ้เขียวตาย ไอ้ เลี้ยวไม่ทัน โอ้ย ชื่อเป็นสิริมงคลเนี่ย นี่เลย I K U Y เฮ้ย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 อยากเปลี่ยน skin บ้างว่ะ เปลี่ยน skin ไง เงย บอกแล้วจะมายุ่งเกี่ยวกับใคร รู้สึกว่าหิวโหย อ้าวหวัดดี เจอกันอีกแล้ว <laughs> เอาเว้ย ถ้ามีเป้าหมายก็ ไม่น่าจะมีนะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต่างคนต่างสีเดียวกัน กะจะมายุ่งเกี่ยวกับใครละ เรียกจุดดีกว่า มันก็เล่นยากอยู่นะ มันไม่ยากอ่ะ มันเหมือนมันเกี่ยวกับ คอมด้วยครับ เอ้ย มันเกี่ยวกับเน็ตมั้ง ไม่รู้ ผมไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งนี้ ก็หายไปนานเลยนะฮะ พอดีว่าโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะฮะ วิไลใกล้จะเปิดแล้ว ที่หายไปนานไม่ต้องคิดอะไรครับ วุ่นอยู่กับการนอน ไอ้เขียวอะไรวะเนี่ย พอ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  พอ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  นะ ฝีมือตกไปเยอะเลย เอาสิเอาดิ ไม่อยากให้ไอ้ตัวนี้ตาย เฮ้ย โอ้ ตัวนิดเดียวมันก็จะกินกูเลย นาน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  นาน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  นาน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  What? โอเคต้องมีอีกรอบ อาศัยเขาแดกก่อน เฮ้ย นาต้า ชื่อไม่เป็นมงคล ทีไว เดี๋ยวคนเขาหมั่นไส้ ไอ้นี่โอ้โหตัวสั้นดีตัวสั้น มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ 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 มาเด้มาพร้อมพร้อมแล้ว พูดไม่ทันขัดคำ โอ้ย มา ไอ้นี่ยังไงเราเปิดมาก็ ของแดงของแดง ลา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  ลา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 หาเหยื่อก่อน ปึ๊บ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 ไม่มีเหยื่อแถวอ๋อมีเว้ย มีเว้ย เอาเปล่าไอ้ชายเอาเปล่าไอ้ชาย รู้สึกว่ามันอันตราย เฮ้ยไม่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  Hey you know my friend อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ อุ้ยเกือบ นั่น โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะตอนนี้ ซักผ้าแป๊บนึงครับ โอเคครับไว้คลิปหน้าเจอกันครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ See you again tomorrow.